หวัดดีปีใหม่หวัดดีจ้า มันเป็นอุทยานพี่เมื่อก่อนอ่ะ
แต่เดินทางเร็วนะเห็นแป๊บเดียวถึงแล้ว
<laughs> ก็ยุให้แกขายรถอยู่นะครับตอนนี้ ให้แกไปขับเวฟ <laughs> ให้แกไปขับเวฟ <laughs> เอาไม่ใส่เสื้อหนังกันเหรอ
ไม่ใส่แล้วครับ
นี่อย่างนี้แหละ
เสื้อหนังขายไปแล้ว
จริง อย่างขนมเพียบวันนี้มาช่วยกินด้วย <laughs> อันนี้ท่อจากสำนัก ที่เพชรบูรณ์ เอาพี่จัดมา จอดตรงนี้ก่อนก็ได้พี่ วันนี้ขอขับอะไรที่มันง่ายๆหน่อย ไม่ไหวร่างกายแย่
ดูเสื้อเขาใส่เสื้ออะไรกัน
ก็บอกก็ถามแล้วก็บอกยังไม่มา
รถก็ไม่เอามา
เออ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ มานานยังครับเนี่ย
ได้กาแฟพอดี
อ๋อ ซาลาเปาครับ เดี๋ยวผมไปสั่งกาแฟก่อน
เอาเลยครับ
หวัดดีปีใหม่หวัดดีจ้า ฮะ เออชาปูร้อน
ไอ้นี่มันไอ้นี่หมดเลย
ชาปูร้อนให้พี่แก้วหนึ่ง
ใบไม้ จ้า
เออ ต้นไม้มัน ไอ้นี่ใบมันหายหมดเลยอ่ะ
เวลา ช่วงปีใหม่อะไร
<laughs> ใบหายหมดเลยอ่ะ ต้นไม้อ่ะ เออ
โอ้ขอบคุณครับ แต่อากาศดีนะพี่
อากาศดีพี่ อากาศดีมาโอ้2 อาทิตย์แล้วอะ ซาลาเปา สนุกมากอุทัยอากาศดี ถ้าใครจะไปก็ทานน้ำตกไซเบอร์แคมปิ้งอ่ะพี่
อืม
ก็เป็น ไอ้ลานกลางเต็นท์ของน้องในกลุ่มนี่แหละพี่ เขามีน้ำตกไหลผ่าน เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นได้
โอ้ไทยนี่ก็มีน้ำตกอ่ะ
มันเป็นอุทยานพี่เมื่อก่อนอ่ะ
มันไม่เปิดใช่ไหม
เรื่องนี้เขาปิดอุทยานแต่ว่าน้ำมันไหลลงมา เขาก็ทำเป็นลานกลางเต็นท์ด้านล่าง
อ่าผ่าน อย่างนี้สัก2-3 เดือนนะ
<laughs>
ไม่ร้อนไงขับรถสบาย
สบายไม่ร้อนนะ ก็ไปกันคืนหนึ่งแล้วก็มีพี่ที่พี่กิตกับ น้องอีก3 คนอีก2 คนนะตามไป
อืม
พี่กิตแกก็เอาลูกไปด้วยขับคลาสสิกนี่แหละสี เกรย์สีฟ้าๆนมๆอ่ะ
อ๋อ
แกก็ขับตามกันไป3 คัน
แต่เดินทางเร็วนะเห็นแป๊บเดียวถึงแล้ว
<laughs>
ผมนั่งส่องอยู่เอ้าถึงแล้ว
สวัสดีครับ <laughs> ก็สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาพบกับพี่แอดมินช่องแมงงอชาแนลกันอีกครั้งแล้วนะครับวันนี้ก็วันที่ 5 มกราคม 2568 นะครับก็ขอสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังกันสักเล็กน้อยนะครับทุกคนวันนี้ก็ อีกเช่นเคยนะครับเราก็มาอยู่กันที่ 116 Coffee Bar นะครับ ร้านกาแฟร้านประจำของพวกเรานะครับ นี่ก็เป็นคลิปแรกสำหรับจิบแฟแลรถประจำปีใหม่นี้ปี 2568 นะครับบรรยากาศณตอนนี้นะครับพี่เดะก็มาแล้วนะครับ สมาชิกณตอนนี้ก็มีอยู่3คันนะครับก็ มีพี่เดะนะครับแล้วก็แอดมินนะครับ นี่นะครับรถของแอดมินแล้วก็พี่อีกหนึ่งท่านนะครับ คลาสสิก350นะครับคันนี้คือแบบ กริบกันเลยทีเดียวนะครับ ผสมผสานความทันสมัยครับก็ไล่น็อตทองมาน่าจะทั้งคันนะครับทุกคนเนี่ย มีโม่งมาด้วยนะครับ สวยงามเลยทีเดียว พี่ชื่อเล่นอะไรครับพี่
ชิมี่ครับ
พี่มี่
ครับ
พี่มี่จากดอนเมืองนะครับทุกคน พี่มี่ก็มาก่อนนะครับเมื่อสักครู่นี้ อันนี้พี่เดะนะครับพี่อันนี้พี่มี่ดอนเมือง สมาชิกท่านล่าสุดนะครับที่เข้ามาเมื่อเร็วๆนี้ ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับจิบแฟแลรถครั้งแรกประจำปี 2568
แต่มันขับต่อได้ใช่ไหม นิดนิด นิดหน่อย
มันนิดหน่อย อาการมันก็ออกแล้ว
มันจะสะบัดไปสะบัดมา
แล้วก็ขี่หาร้านนั่นแหละ
โอ้โหหาต่างจังหวัดนี่เลิกกันเลย
โอ้โห ครับ วิ่งหาร้าน
คือตอนนี้ร้านป่ายางเขาปิดไปเยอะเพราะว่ามันเป็นเพราะรถไม่มียางในเนี่ยมันเยอะ
อืม
ใช่ใช่
นั่นแหละ
ใครเขาจะเปิดเมื่อก่อนเยอะนะ
โอ้
โอ้เมื่อก่อนไปไหนก็เจออะปั๊มน้ำมันอะเดี๋ยวนี้ปั๊มน้ำมันไม่มีนะ
ได้ ปั๊มน้ำมันแทบไม่เหลือแล้วไอ้ร้าน
เออ
มันยิงไหม steam อย่างเดียวแล้วนะ
ใช่
ยิงก็ตีไปเยอะก็ตียิง
แล้วยิ่งเข้าบีควิกคือจบเลยบีควิกทำให้ฟรีเลย
นั่นแหละ
บีควิกแทงหนอนนะเขาทำให้ฟรีเลยนะ
เหรอ
ใช่ สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ นึกว่าเราจะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว
เฮ้ย ว่าไปแล้ว เจอดิ
เอาพี่ถอยมาถอยมา
เดี๋ยว เข้าไปก่อน
นึกว่าร่างกายจะไม่ไหวแล้ว
เอาละ
<laughs> นึกว่าจะขายรถแล้ว <laughs> เห็นเงียบไปนาน
ไม่แล้วพี่อ่ะไม่เมียด้วยเมียขาเพิ่งจะถอดเฝือกเปียก
เออ เดินหน้าพี่เดินหน้าโอเคได้ละได้ละมาตรงๆเลย พอแล้วพี่พอแล้วเดี๋ยวมันไหล นี่นะครับตอนนี้พี่วัดก็มาแล้วนะครับหลังจากที่หายหน้าหายตาไปนาน <laughs> สภาพแย่มาก
อยากจะไปแต่ไปไม่ได้
แฟนพี่วัดก็เกิดอุบัติเหตุนะครับแขนหักกับพี่ไง
เท้ากระดูกเท้าซ้าย
อ๋อกระดูกเท้าแตก
หัก รักษามา2 เดือนแล้ว
ก็พี่วัดเองก็ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ก็ยุให้แกขายรถอยู่นะครับตอนนี้ให้แกไปขับเวฟ
ไม่ได้ขายไม่ได้
<laughs> ให้แกไปขับเวฟ
สมบัติชิ้นสุดท้าย สวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนครับโชคดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เพราะถ้าขายคันนี้ก็ไม่ได้ซื้อใหม่แล้วเมียไม่ให้ซื้อแล้ว <laughs> ไปพี่กินกาแฟ
เดินเนี่ย โอ เค เอาครับ
นี่นะครับบรรยากาศนะครับหลังจากที่พี่วัดมาก่อนหน้านี้ก็ คันนี้นะครับ J Crossover ของพี่ลุงรัตน์นะครับแกก็มาก่อนพี่วัดสักครู่เดียวเอง
เบียดนิดเดียวอ่ะ เอียงเอียงกันทั้งคนนั้นหลุด
เพราะว่าไอเนี่ยที่ทำเองได้
ครับ เออ
รถเล็กอ่ะมันอุปกรณ์เครื่องมือมันไม่เยอะ
รถเล็กผมก็เข้าร้านนะเพราะว่า
เป็นน็อต
ผมว่าแอร์เบรก
แต่หมดเลยเออ
ไม่หรอกมันคือ
รถผม แต่เราไม่เคยคอยได้แกะไง
มันใช้เครื่องมือเล็กๆได้ไง
เรื่องเล็กได้ใช่ไหม
แต่ถ้ารถใหญ่บางทีแบบรื้อเครื่องอะไรพวกนี้มันต้องใช้เครื่องมือพิเศษ
เครื่องมือพิเศษนะ
ดีใจจังเลยกลัวเพื่อนจะทิ้งใช่อะไรที่มาบอกเมียบอกไปหาเพื่อนเถอะเดี๋ยวเพื่อนไม่ครบ
เดี๋ยวเพื่อนไม่ครบแล้ว
ใช่
ส่งตัวแทนพี่เด้ไปเที่ยวแทนแล้ว
ผมอยู่วีแทนละ
แต่ดีขึ้นแล้วแหละเดี๋ยวก็ เริ่มเที่ยวได้แล้ว เพราะว่าเขา เริ่มดีขึ้นฝึก
หัก หักตรงกระดูกหรือว่าตรงนี้นะ
โทษนะครับตรงเนี้ยครับทางซ้าย เท้าซ้ายอะครับเดินยังไงไม่รู้เดินหลบคนเนี่ย ทีนี้ฟุตบาทมันพื้นไม่เสมอตาก็จะมองขึ้นรถตู้
โอ
พลิ้ กยังไงไม่รู้ฮะ
เนอะ เออเนี่ยเรื่องง่ายๆไงเนาะ
ง่ายๆอ่ะขนาดใส่ผ้าใบนะไม่ได้ใส่รองเท้าแตะอะไรนะครับ
เออ เจอไปด้วย เออ
พลิกได้หมดอ่ะแฟนผมลงรถเมล์มา
นั่นแหละ
ขาลงผิด
นั่นแหละ
เป็นเหมือนกัน
พลิกมันพลิก
แล้วอายุเยอะๆกันแล้วมันลำบาก
ผมก็เจอแค่
10:30นะครับ อาจจะมาช้าหน่อยแต่ก็มานะ สมาชิกของเราอีกหนึ่งคันบูลเลต 350 พี่อิดนะครับ
ครับ สวัสดีปีใหม่
หล่อๆเลยทีเดียว
ซ้าย
คืออยากจะบอกว่ารถคลาสสิกเนี่ยไม่ต้องแต่งก็หล่อแล้ว เท่จริงๆ
เป็นคนขับอาจารย์คนเดิมยังไม่รอ
<laughs> เอาไม่ใส่เสื้อหนังกันเหรอ
กว่าเดิม ไม่ใส่แล้วครับ
นี่อย่างนี้แหละ
เสื้อหนังขายไปแล้ว
จริง อย่างเงี้ยเท่กว่าเยอะ แล้วคือแบบ มันใส่ได้ทุกฤดูพี่ มันไม่ร้อนไม่หนาว กับเสื้อหนังพี่อ่ะ <laughs> เห็นแล้วร้อนแทนเลย
สั่งมาสอง ตัว
เสียดายไม่ได้ไปกางเต็นท์ที่อุทัยกัน โอ้โห อากาศดีพี่ อากาศสุดยอด
ติดงาน
สนุกอ่ะ อย่างสนุกอ่ะ
เยอะมากเลย เดี๋ยวปีนี้ก่อนเดี๋ยวเคลียร์วันหยุด
แล้วอะไรเนี่ย อื้อนกเนี่ย
รถ
เนี่ย อื้อนกเนี่ย
เนี่ย
นกอื้อใส่ จอดไว้ตรงไหนอะที่พักไม่มีร่มเหรอ
ไม่มีครับมันเป็นตึกก่อสร้างอ่ะข้างๆก่อสร้าง
อ๋อ
ก็เลย
ไซต์งาน
ใช่ ก็เลยไม่มีที่จอด
เดี๋ยวไปดูโม่งรถพี่มี่ รถพี่มี่โม่งเข้ารูปเลยนะ
เหรอ
เออ แล้วแกบิ้วขายึดเอง
อ๋อ
พี่ลองไปดูเป็นแนวทางก็ได้
มีอันนี้มาฝาก
สุดยอดสวยงามลงตัว บูเลต350 สีอะไรวะ สีแดงเลือดหมูเปล่าไม่แน่ใจนะครับทุกคน รถของพี่อิด วันนี้ก็มาด้วยของฝากนะครับ ขนม
เข้ามา
มาเพียบ เฮ้ย ข้าวหมาก ข้าวหมากด้วย
กินเป็นไหมอ่ะ
สุดยอด
น่าจะเป็นอยู่มั้ง
มีข้าวหมากไปซื้อมาจากไหนอะพี่
แต่น้องมาฝากจากบุรีรัมย์
อ๋อ
กินไม่ค่อยเป็น
<laughs>
ก่อนชอบกิน
เออ
น้องก็เลยมา ไปครับไปชิมกัน
ไปนั่งกินกาแฟกันดีกว่า บรรยากาศของจิบแฟแลรถณวันนี้นะครับ 10:30
500
ตอนนี้พี่ช้างก็มาแล้วนะครับ แล้วก็กำลังมี สมาชิกใหม่มาอีกหนึ่งท่านนะครับ นี่
เรือ ครับผม
GS 750 ตัวนี้ rare item เลยนะพี่ ถอยได้ถอยเลยถอยเลย
ว่า
พี่เดชจอดตรงนี้ก็ได้พี่
โอเคครับ
เนี่ยไม่ต้องไหลไปไกลจอดตรงนี้ก็ได้
อุตส่าห์พ้นปีใหม่แล้วถึงกอง
มา สวัสดีครับไม่ได้เจอ ป่วยเหรอ ป่วยเหรอเห็นเพื่อนบอกว่าป่วยไอ้เจ้าตูนบอกว่าป่วย เนี่ยมาครั้งเดียว
ครับ
<laughs> มาครั้งเดียวแล้วพี่ก็ลืมชื่อแล้วชื่ออะไรนะ
ใช่ไหม
ชื่อนัทนะครับคุณนัท
พ้นปี
ไป
เข้าสู่ปีใหม่แล้ว
<laughs>
สมาชิกที่เหลือโปรดมารายงานตัวด้วยครับ
ไปสั่งกาแฟกินก่อน ขนมเพียบวันนี้มาช่วยกินด้วย
ได้
<laughs>
ครับ
เออ
เยอรมันเลยอ่ะ
ตรงโคมไฟหรี่อ่ะไอ้ที่มีน็อต
อ๋อ
แล้ว
เจาะใช่ไหม
ไม่เจาะครับอันนี้มันเป็นของรูเดิมอ่ะ
ที่จิต
อ๋อ ไอ้ที่ยึดโคมอ่ะ
อ๋ออ๋อ
แต่เราเปลี่ยนน็อตยาวไงไม่ได้เจาะเลยอันนี้มันเป็นรูของมันนะแต่ผมไม่ได้ใช้ไง
อันนี้
ปะ
โม่ให้ผมมั่ง
อ่ะเดี๋ยวผมแชร์นั่นไปให้แอปอ่ะ
แชร์ในกลุ่มก็ได้ คือแน่นมากเลยอ่ะ
แน่นแน่น100ก็ยัง
ก็แสดงว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ทำขานี่ขึ้นมา
แล้วมันเข้ารูปเป๊ะเลยอ่ะ
คือมงมันเข้ารูปเนี่ย
อืม
มันเข้ารูปเป๊ะเลยอ่ะเท่าไหร่อ่ะ
500 กว่าบาท
อืม
มาทำขายึดเอง
ใช่ใช่มาทำขา
ครับ ทำแค่ตัวนี้ตัวเดียว
ทำตัวนี้ด้วยแต่ตัวนี้ผมไปเอามาของอีกตัวหนึ่งมาใส่ไง แต่จริงๆก็ใช้เหล็กแบนก็ได้เพราะไปยึดกับไอ้น็อตไฟกันเนี้ย ไป
ไฟหรี่ไฟหรี่จริงแล้วไฟหรี่มันก็ไม่ได้สว่างอะไรมากมายอยู่แล้ว
แต่มันก็เห็นลายๆกลางคืนนะ
ใช่ครับ
ได้ครับพี่
อย่างเงี้ยชอบสูงแล้วขยับ
<laughs>
โอ้แต่เครื่องเงาวับเลยอ่ะ
นี่ก็ดูแลอย่างดี
สวยสวย
เข้าท่าแล้ว
อันนี้คือ
อันนั้นแถม
เด่นเลยอะรถคันนี้ เออ
ศูนย์
แล้วซื้อเขาแถมให้หมดเลยนะ
อ๋อ
ซื้อทีหลังก็เขาแถมให้หมดเลย
กันล้มก็ได้ ไม่มันได้โปรของมอเตอร์โชว์ไงผมซื้อมอเตอร์โชว์
เออ ใช่ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงรถพี่มี่นะครับนี่ อันนี้ท่อจากสำนัก ที่เพชรบูรณ์ เอาพี่จัดมา พี่ช้างแต่งตัวทรงได้ว่ะ ได้อ่ะ ต้องจัดแล้วไหมอ่ะ <laughs> เท่เท่เท่จริงพี่
โดมิน่าหมดก่อนต้องรอโดมิน่าหมดก่อน
เฮ้ยมันหล่อจริงพี่ เข้ากันเลยอะ สไตล์การแต่งตัวอย่างงี้รองเท้าบูทอย่างงี้โอ้โห
เอาอันเดิมถอดอันเดิมออกแล้วก็
เสียงท่อเป็นลูกๆเลยนะ
เดี๋ยวปั๊ม
ไม่เอา
เอา
ยางเดิมมา
มันไม่เด่นใช่
มันดำมันก็มืดไปไง
มันไม่เด่น
เพราะเดิมมันก็ดำอยู่เลยเอา
จะได้ตัดไง
ใช่ ตัวนี้
ไป
สตาร์ท
ต้องมี
ที่เติมลมตัววัดแบตวัดค่าแบต
มีหมด ผมตัวเติมลมไม่ก็ได้ใช้อะดิไว้ก่อนไปโอ้ ไม่รู้มันไม่ทำงาน ไม่ก็ได้ใช้ไง
ของผมเดี๋ยวเราไม่ดูผมก็พกมาเนี่ย
เนี่ยอยู่ในรถเนี่ย
สเปรย์ผมก็พกมา
ชาร์จเต็มนะแต่พอเสียบเป็น ไม่
ฉีดเข้าไปเลย
อ๋อแล้วฉีดเข้าไปเลย
เนี่ยขันฉีดเข้าไปเลย กับ
ฉีดตรงไหนฉีดตรงที่
ฉีดให้ล้อเลยจุกลมเลยจุกลมเลยเนี่ยจุกลมเลย
อ๋อฉีดเข้าจุ
อ๋อ
จุกลมเลยจุกลมเลย
ลมเลยเหรอ ไม่เราต้องดึงไอ้ พวกไอ้ตะปูอะไรออกก่อนไหม
ไม่ดึงไม่ ดึงออก
ดึงออกก่อนแล้วก็ฉีดเข้าไปเลย
ฉีดก่อนก็ได้หรือจะดึงออกก็ได้แล้วแต่ถ้าเราเจอนะ ถ้าเราไม่เห็นเนี่ยเราก็ฉีดเข้าไปก่อนแล้วก็ ถ้ามีขาตั้งคู่จะได้เปรียบ บาจาร์นี่มันไม่มีขาตั้งคู่ไหม ต้องจับตะแคงแล้วหมุนล้อถ้ามีขาตั้งคู่นะก็ขึ้นเลยขึ้นสแตนแล้วก็ติดเครื่องให้มัน
มาชาร์จเบ็ดเต็มพอไปเสียบมันไม่ทำงาน ไม่ขึ้น
ซื้อไว้พี่วัด
ปั๊มไม่ปั๊มก็เรียกไม่ปั๊ม
พี่วัดซื้อไว้
ใช่
เดี๋ยวผมไปช่วยใช้
ของก็ ใช้กับเปียงเลยวันนั้นมันไม่ทำงาน
<laughs> ซื้อตัวแดงหนอนมาไม่ได้ใช้เดี๋ยวผมไปช่วยใช้
แต่ก็ ใช้ได้ระดับนึงอ่ะถ้านานๆก็
เอาของพี่อะไรนะ พี่อะไรที่อยู่ เวิร์คพอยต์อ่ะพี่อะไรนะ
พี่พงษ์พี่พงษ์
พี่พงษ์ เนี่ยแกมีรู้จัก
เดี๋ยวนี้ตัวนี้มันตั้งได้ว่าเท่าไหร่ตั้งเราถึงเวลาก็ตั้ง ตึงปุ๊บแล้วก็กดตรงนี้เพราะว่าป๋องนี่มันใช้ได้2 ครั้ง2 ล้อ
แต่นานๆทีก็มีไว้ก็ดีเผื่อไว้ไป
ปั๊มลมอ่ะปั๊มลมของเจ้านิวอ่ะน่าซื้อเนาะน่าซื้อเก็บไว้เนาะ
ในรถตู้ผมก็มีปั๊มลมตัวใหญ่ไอ้ต่อไฟ12
เป็นแบบปืนยิงอ่ะ
โวลต์
ไม่พอเราใช้ตัวนี้ พอเราต้องไปติมใหม่ไหม
ไม่จำเป็น
อยู่เลยเหรอ
อยู่
อยู่ยาวเลย
ก็เนี่ยผมก็อยู่ก็ใช้อยู่ยาว
อ๋อ
อืม
ก็ดีนะพูดถึง
แต่ถ้าไปเวลาไปแกะดูข้างในนะมันก็จะมีเป็นรอยเป็นรูแหละ
ยาง เป็นยาง
แต่นอกจากว่าถ้ามันรูใหญ่จริงๆแหละที่มันทำไม่อยู่
งั้นเราต้องรีบไปหา
แต่ถ้าพวกตะปูเนี่ย
สบาย
ตะปู3 นิ้ว 4 นิ้วเนี่ยได้
เล็กๆกันนะ
3-4 นิ้วสบายตะปู ไอ้ตะปู 3-4 นิ้ว อันนั้นบีบเข้ามันเป็นบีบเป็นน้ำยาบีบ แต่พวกนี้บีบแล้วก็เราต้องหมุนล้อให้มันคือหมุนให้ทั่วไง
ไม่คือไอเนี่ยคือที่พี่กิจแกไปรั่วไม่ได้ไปรั่วที่อุทัยไง
แต่ว่า ถ้ามันมียางในอ่ะเราต้องถอดสอนออก
ถ้ารั่วที่อุทัยเราจะได้ลองของลองงัด
ไม่งั้นมันจะเข้าไม่ได้แต่ถ้าตัวเนี้ยของเราเรเดียนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องถอดสอนออกเข้าไปเลย
<laughs> นะ จะได้เรียนรู้ไงว่ามันงัดได้ไหม
แต่ถ้ายางในเนี่ยมันเป็นน้ำยาเราต้องถอดสอนออก
เข้าไม่ได้นะ
แล้วบีบเข้าไปบีบเข้าไป
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
ไปแล้วครับพี่
ไม่ดีครับ
ครับครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ สมาชิกก็ทยอยกลับนะครับ พี่วัดก็จะหนีไปแล้วนะครับ เมื่อสักครู่พี่มี่ก็หนีไปก่อนแล้วคลาสสิก350วันนี้ก็เสียดายเป็นอย่างมากนะครับ ประธานสายทัวริงไม่มาครับพี่ศิวะ <laughs> นึกว่าจะเอาหมวกมาโชว์อีก
เออพี่ดูว่าไปไหนวะ
<laughs> อาทิตย์ที่แล้วก็ไม่มา
ซื้อเขาซื้อเก็บมาเยอะแต่ไม่ได้ไม่ไปไหน
<laughs> เขาเรียกว่าสายเติม
สายเติม
อย่างเดียว
อย่างเดียว
ระวังรถระวังรถ ไปขับรถดีๆ
มันกระด้างมากเวลานั่งโอ้โหปวด
ไปประทุมฝั่งนู้น
เมื่อเช้าผมผ่านมาแล้วถนน รังสิตปทุมใช่ไหม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ปีใหม่สุขภาพแข็งแรงครับ
แข็งแรง
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเจอกัน
<laughs> ไว้เจอกันใหม่
แล้วแชร์ข้อมูลมานะ
เดี๋ยวไปปาฟาไปบาคาม่าด้วย
เหรอ
<laughs>
รุ่นนี้ต้องพาไปบาคาม่า
ไปยาให้หมด
โอเคโอเค
ไปย้ายหมด
บรรลุ
แล้วก็เดี๋ยวถ้าจะไปทำอยู่ไหนก็เดี๋ยวกำหนดอีก
ครับครับเดี๋ยวคุยกันอีกทีนึง
ไปเจอกันครับ
มีที่บางมาม่าด้วยแล้วก็นู่นด้วยอะไรบูมโล
เหรอ
เจอคอร์สอบต
เตรียมไว้ปั่นเงิน
เออ
เจอคอร์สลุยได้เลย
ไปพี่ระวังรถ
ครับ เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผมเดี๋ยวออก
เราข้าม มาปี68ได้แล้ว
เราข้ามปีได้แล้วเราผ่านโควิดมาก็โอเคแล้ว
เออ
<laughs>
รอดโควิดมาได้แล้วก็สบาย
เติมอะไรไหมเนี่ยเติมอะไรไหม <laughs> ผมว่าทำชิวก็หล่อแล้ว เอาจริงแล้วพี่เนี่ยอันเนี้ย
ใช่ใช่ จริงๆอันเนี้ย
พี่ไปทำขาให้มันสวยๆนี้มันก็ใช้ได้นะ
มันแข็งแรง
เออ พี่ไปทำขายึดให้มันสวยๆแต่ขาเงี้ยไม่เข้าบอกเลย
อ่า
ว่ามันไม่เข้าอ่ะ แต่ด้านหน้า ดูฝั่งด้านหน้าเข้ามานะมุมลึกอ่ะมันสวย แต่พอมาดูด้านข้าง
ชอบแบบ ว่าจะขยับทำขาเหมือนเมื่อกี้ได้ไอเดียแกแล้วแหละ ทำขาได้เจาะ แล้วใส่กับตัวนี้
ยึดแบบพี่มี่อ่ะสวยเลย
นี่น่าโอเคอ่ะ
แล้วก็ให้องศามันเข้ามาหน่อยหนึ่ง อันนี้องศามันไอ้นี่มันตั้งฉากเกิน ให้องศามันเข้ามาหาตัวรถอีกสักหน่อยหนึ่งสักประมาณนี้
เอาตังค์
โอ้แต่พี่มี่แกไล่น็อตทองทั้งคันเลยอะ สงสัยชอบน็อตสีทองอะแต่สวยนะ
หลายตังค์อยู่แล้วนะรับทอง
หลายตังค์ เห็นเขาไล่กัน 4-5 พันนะ ไม่ใช่ถูกนะ
นายกคันนี้มีครึ่งหมื่นเลย ไปกลับนะครับ
ไป
เจอกัน
ขับรถดีครับ ค่อยๆออกไปก่อนพี่ขับออกไปก่อน เราค่อยเบี่ยง ขับออกไปตรงๆก่อน โอเครถไม่มีไปได้เลย ก็ตอนนี้ก็เวลา 12:30 น.แล้วนะครับในตอนนี้สมาชิกหลายท่านก็สลายตัวไปหมดแล้วนะครับ สมาชิกที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็เหลือแอดมินนะครับแล้วก็เหลือพี่ลุงรัตน์นะครับ อีกท่านหนึ่งก็พี่เดะนะครับ
อาทิตย์หน้าเจอกันครับ อาทิตย์หน้ามาอีก
อาทิตย์หน้าอาจจะไม่ได้มาก็ได้นะพี่อาจจะไปออกทริปเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่ามากันก็เดี๋ยวจะลงนัดหมายไว้พี่
อ๋อเหรอ ได้ แจ้งข่าว แอดมินแจ้งข่าวด้วยครับ
ครับเดี๋ยวจะแจ้งข่าวในไลน์นะครับ พี่เดชก็ใส่เสื้อเรียบร้อยนะครับ เตรียมสตาร์ทรถแล้ว
เริ่มเตรียมบินแล้ว
ก็นี่แหละครับบรรยากาศจิบแฟแลรถ รับปีใหม่ 2568 นะครับ เดี๋ยว ในตอนนี้นะครับ หลังจากที่สมาชิกแยกย้ายกันไปหมดแล้วนะครับ แอดมินก็ จะต้องขอตัวลาไปก่อนเช่นกันนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แมงงอดชาแนลกันด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิก2ท่านสุดท้าย น่าจะไม่มีใครมาเพิ่มนั่นแหละ เพราะว่าเราก็ไม่อยู่แล้ว
ครับขอบคุณครับ Happy New
อย่าลืมมารายงานตัวนะครับสมาชิกท่านใดข้ามพ้นปีเก่ามานะครับ
Year
จะได้มาสนุกกันในปีนี้ นะครับผม
เรายังอยู่กันครบ
ครับผม สู้สู้สู้ครับ